ก็สวัสดีครับ นานาพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมณสมหมายแตกนะครับ เอ่อพอดี หลบร่มครับ ก็เลยนึกได้ว่า มีน้องๆบอกว่าให้แนะนำ อุปกรณ์ที่ผมใช้หน่อยนะครับ เป็นแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่ามือโปรก็ปล่อยผ่านเลยนะครับ พอดีเขาบอกว่าให้ให้ผมแนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้หน่อยนะครับ ก็รอกที่ผมใช้นะครับ เป็น ไดว่า ซี อาร์ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้ ใช้มาได้ ระยะหนึ่งแล้วก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ ส่วนคัน คันที่ผมใช้เนี่ย นานามือเก่า เห็นด้ามอย่างนี้ก็รู้แล้วครับ เป็นคัน เอส เอ็น เอส Mountain Bass ครับ เวท แปดสิบหกครับ ยาวหกฟุต ที่ผมใช้เวทแปดสิบหกนี่ส่วนมากผมจะตกปลาช่อนครับ แล้วก็ที่ใช้หกฟุตเนี่ย เพราะว่าหมายธรรมชาติ อุปสรรคมันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นมงต้นไม้ ผมก็เลยเลือกใช้หกฟุตครับ เป็นคันที่ราคาถูกนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับเนี่ย แนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้สำหรับสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ ก็มือเก่ามือมือโปรก็ปล่อยผ่านเลยนะครับ เป็นคันที่ผมใช้ แล้วเข้ามือนะครับคันนี้ ก็เลยชอบอีกอย่างหนึ่งน้ำหนักเบามาก ตีได้ทั้งวันนะครับ ถ้าดูในคลิปผมก็จะเห็น วัดปลากระเด็นกระดอนหมดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะตั้งเบรกประมาณนี้ นะครับ ถ้าเรา ปิดเบรกแน่นเกินก็ ไม่สายขาดก็คันหักแล้วครับก็ให้มันดึงออกได้ เนี่ยเวลาเราวัดเราวัดแรงนะครับ ส่วนสาย สายที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือ The Rock พี อี สอง ครับ ที่จริงเนี่ยใช้มาหลายยี่ห้อครับลองผิดลองถูกลองใช้ยี่ห้อนี้บ้างยี่ห้อนู้นบ้าง ตอนนี้ใช้เป็น พี อี สอง ของ The Rock ครับ Shock lead เป็น สี่สิบ ปอนด์ของ Armado นะครับ ส่วน jib ก็เป็นล็อก snap เบอร์หนึ่งครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ คือมาแนะนำสำหรับน้องๆที่บอกผมว่าให้แนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้หน่อยจริงๆนะครับ ก็โอเคครับ ผมก็แนะนำแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ลุยกันต่อครับ